这个这个这个
โอเคแหละทุกคน วันนี้เราเข้ามาอยู่กับ เอ เอฟ เค นะครับ วันนี้ผมมีอะไรมาดูนะครับ Speedy คอย โอเค โอเค ทุกคน ผมเข้ามาแล้ว ผมหล่อเท่เหล่ท่อไงทุกคน นี่คือตัวผม <laughs> สามารถ add ผมมาได้นะทุกคน ผมจะชื่ออะไรก็ตามเหอะ แต่ทุกคนก็ add มาได้ โอเค ผม stop ก่อนเสียงบ้าโอเคทุกคน ผมกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว เห็นเลือดไหมทุกคน โอเคผมก็ อะไรจะก่อทราย ห้องเก็บของ โอเค ไปเจ้า เออ โอ้ จอกูเกือบหมุนไม่ได้ มึงใครเนี่ย ผมคิดว่ามึงเป็นแมวที่น่ารักที่สุดในโลกเลยไง โอ้ยตายแล้ว ไปหาที่อื่นนั่งดีกว่านะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอ Roblox ใครเลย มันใครไม่รู้แต่ ทำไมมันถึงได้มืดแบบนี้ เปิดไฟ เปิดไฟไม่ได้ นั่งตัดผมและมองหน้าตัวเองในกระจก ที่เป็นเงาเน่าๆ แล้วก็ มีคนมายืนตาย ตรงนี้เอามาเพื่อน มาด้วย มาดิ มาดิ ใครกลัววะ มาดิ เฮ้ย หัวซาตานนี่หว่า เชี่ย ไฟฉาย อืม ทุกคน มีกระดูก แล้วก็มีลูกตา แล้วก็อะไรเนี่ย เซส แปลว่าเลือด โอ้ my god มันไหลด้วยนะเลือดพวกเนี่ย เปิดไฟแม่งเลยมีเลือด มีเลือด แล้วใครมันยิงอะไรนั่งหนาวะ เสียงแม่งเหมือนปืนเลยเว้ย ประกาศใครหายอ่ะ เบคอย เอ้ย เบคอยหาย <coughs> เฮ้ย ใครเนี่ย เปิดไฟ เปิดไฟ ใครน่ะ นายเป็นใครเนี่ย เราลองเอารูปออกมาถ่ายดิ เราถ่ายแล้วแล้วมันจะติดใครเปล่า ไปเราดูรูปกัน มันเป็นคนอ่ะมันเป็นคนสีดำๆอ่ะ ผมไม่รู้จักเขาอ่ะเก็บเข้าไปเถอะ ไปทำไปกันดีกว่า เราไปต่อเราจะไปต่อเราไม่สนแม่งแล้วใครต่อใครอ่ะ เฮ้ยโรงพยาบาลเป็นรูปหน้าผีด้วย เราไปกันต่อดีกว่าก็ไม่สนอะไรแล้วไปเปิดไฟกันดีกว่าทุกคน สำรวจบ้านสำรวจบ้าน เบคอนมีเบคอนหายตัว มีเบคอนหายตัวอย่างนั้นเหรอ ใครอะไมค์เคิล ใครวะเนี่ย เราไปไปไปต่อเราไปต่อดีครับรออะไร โอเคอันนี้เป็น Oh no! Oh no! Help me! Help me! Oh my! แม่ปิดกรงขังเสร็จกูด้วยอ่ะมึงเปิดดิ แม่งใครปิดไว้เบคอน มึงเข้าไปดิเดี๋ยวกูปิดใส่แม่งเลย ไอ้ผู้หญิงนี่เหรอไอ้ไอ้คนที่ปิดใส่กูอะ เสียงดัง เบาเพื่อนนายอย่าเดินเข้าไปจะให้ผู้หญิงมันเดินเข้าไปนายเห็นไหม เสียงแม่งดัง ไม่ต้องเดินไปชนมันด้วยนะเสียงโคตรดัง ดูมันยังจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกอะ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ผมไปแม่งแล้วผมไม่รอแม่ง ไปดีกว่าทุกคนผมจะเดินไปฝั่งนี้ โอเคในระหว่างนี้ผมก็เจอ คุณหมอที่ตายแล้ว โอ้มีเสียงด้วย โอเคโอเคเราจะไม่ไปกวนคุณหมอ เพราะคุณหมอเขากำลังผ่าตัด ใครนอนอ่ะ อ๋อโจรโจรขโมยเงินแล้วก็ขาขาดไม่มีใครดูแล ปิดม่านได้ไหมเนี่ย ปิดม่านไม่ได้ด้วย อ๋อเอานี้ห้องผ่าตัด เออเรายังไม่ได้สำรวจห้องฉันเนี่ย เครื่องเอ็กซเรย์ ไม่อะเราไม่สนใจเครื่องเอ็กซเรย์หรอก ไปต่อดีกว่าไปไปไป ที่สถานีดับเพลิงมันไม่มีอะไรหรอก ผมไปดูมาแล้วผมเคยดูมาแล้ว ด่านเนี่ยผมก็เคยรีวิวมาแล้วในไลฟ์สดผมอะ ผมมาแล้ว ผมมาแล้วมา เปล่า เปิดไฟด้วย โอเคทุกคนผมได้กลับมาอีกรอบนึงแล้วทุกคนเออจะลืม stop คลิปเออโอ้ไม่เป็นไรบริบริษัทดับเพลิงอันดับหนึ่ง ในเขตแมดิสัน ว้าว เฮ้ย มันของ เอส ซี พี สามพันแปด เนี่ยทำไมมันต้องเขียนว่า บริษัทดับเพลิงอันดับหนึ่งในเขตแมดิสัน อะไรวะมันแปลว่าอะไรเนี่ยแมดิสันเนี่ย อะไรเนี่ยตรงเนี้ย มีเสียงอะไรไม่รู้ไปไปดีกว่า ไม่ใช่ว่ามายุ่งเรื่องอะไรพวกนี้หรอ อันนี้ก็แค่เป็นหน้าปีศาจเฉยๆ หน้าปีศาจที่เขาปิ้นขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคน ซัดเอ้ยซัดซัด เสียงมอไซค์ โอ้ไม่ โอ้ โอ้มอไซค์โคตรดัง นี่ไงสิ่งที่ผมอยากจะเจอที่สุด แล้วใครมันไปโดนตัวอะไรวะ มึงนี่โดนทั้งวันเลยเนี่ย โอ้เสียงไม่ดังกังวานเลย มึงก็หยุดเดินไปโดนมันดิ โอ้ยไม่ขยันเดินไปโดนแฮร์รี่ บูอาบูเฮเว่นไม่ปลอดภัยจริงๆตอนนี้ เพราะอะไรอ่ะ แล้วนายก็ไม่แปลให้เราด้วย ฉันไม่มีเวลาที่จะอธิบายทุกอย่างแต่มีบางอย่างผิดปกติจริง จริงๆผิด What นายหมายถึงอะไรแฮร์รี่ นั่นคือเพื่อนของฉันในบ้านหลังนี้ ที่สามารถ ทอ ทอ ที่สามารถลดแล้วก็อธิบายอะไรบ้างอย่าง อะไร อะไรบ้างอย่างได้ <laughs> นายนายพิมพ์ว่าอย่างได้ ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณเพื่อหาเครื่องมือในการทำลายประตูนี้ มีแค่ไฟฉายอะแต่ต้องระวังด้วยนะ แฮร์รี่นายก็ปีนหน้าต่างก็ไปสิปีนได้นะเนี่ย เขาไม่ใช่มนุษย์เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ใครวะเนี่ย เออ ใครวะเนี่ย เขาไม่ใช่มนุษย์เขาชื่อเจนี่ เจสซี่ นี่ไงเราก็ทุบประตูหลังบ้านออกไปนี่ไง เฮ้ยเงาบ้าเลยวะน่ะ กูตกใจโอ้ นี่อะไร มันคือมันคืออะไรไม่รู้โอ้โหตกใจตกใจจริง มันเดินตามผมยังยิกๆเลยเนี่ย ช่วยผมด้วย โอ้ my god ดูหน้ามันดิ โอ้ดูหน้ามันดิไอ้กูไม่อยู่แล้วกูตายกูกดตายกูกดตายเออเออเออกดตายเองกดตายเองวิเลือดไหลเลย โอ้ไม่ ตัวละครผม ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ไม่รู้อ่ะ Brookhaven เนี่ยสระน้ำก็เป็นเลือดอีกโอ้ยชิบแล้วกู เนี่ยถ้าผมตายเนี่ยทุกคนดูนะ เฮ้ยเลือดไหลเลย ที่ดูโอ้โหเกมแม่งโคตรโหดอ่ะเอาดี นี่ผมไม่ได้พูดเรื่องแบบตลกตลกอะไรทั้งหลายนะ ยินดีต้อนรับสู่ Brookhaven Brookhaven ไม่ใช่ Brookhaven ไม่ใช่ Brookhaven ไปไปต่อดีกว่า ถนนโรงเรียน เฮ้ยเราจะทำอะไรต่อดีอ่ะเราขี้เกียจเดินไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นแม่งไกลเฮ้ยเพื่อนเจอมันนั่นไงนั่นไงเอามันวิ่งใหญ่เลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงเพื่อนเจอมันนะ เพื่อนเดินเข้าให้แล้วสิ นายเมื่อกี้เราเดินไปชนหลังบ้านใครไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ โหเราเกือบตายแม่ง อ๋อเพราะว่ามีคนมาตายตรงนี้แน่เลยเนี่ยตกมาจากด้านบน อุ้ยตรงนั้นมีพี่ เขาตัวสั่นตัวสั่นเอ้ยอันนี้บันไดท็อปใครวะเนี่ย เข้ารูดีกว่าไหนมีอะไรบ้างดูเซดูเซ ฮะอันนี้อะไรอ่ะ ผ้าที่เปื้อนเลือดโอ้ my god อันนี้ที่นอนของเด็ก ที่เหลือผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแปลกๆไป <coughs> มันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะทุกคนผมขอโทษที่ผมไอเมื่อกี้ไม่แม่งไอกับด้านล่ำ ชีวิต What นาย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 มีเสียงมาจากใครอะ แฮร์รี่ เนี่ยทำไมเขาต้องชื่อแฮร์รี่ด้วย อ้าวทำไมเราไม่เห็นนะ เอาเราอุตส่าห์กดไปเมื่อกี้แต่มันไม่เห็นคำพูด <coughs> อ๋อนี่ไงด้านบนไงมีทางเข้าอยู่ ทำไมเราเดินเข้าไปไม่ได้อะ แล้วบ้าน ด้านล่างเขียนว่าอะไรอะ ปั้นกำ ปั้นกำลังมา มันกำลังมาใครกำลังมา ควันดำๆหายไปยังเออควันดำๆหายไปแล้วเว้ย เอาดีควันดำๆหายไปแล้ว มีเสียงด้วยเหมือนเขาทุบแก้วอยู่เลย แสดงว่าบ้านหลังนี้เขาก็มีเพื่อนดิ แล้วใครชวนมาอีกวะเนี่ยใช่ไหมไอตัวดำๆเนี่ย โอ้เดี๋ยวเขาตื่น เพื่อนโอ้ยโอ้ยทำไมแฮร์รี่เป็นแบบนั้นน่ะเฮ้ยมีตัวมันติดหลังแฮร์รี่ไม่รู้ ดูหน้ามันดิทุกคนโอ้โหตอนแรกที่ผมโดนไล่ผมก็ตกใจเหมือนกัน Brookhaven State ไม่รู้อ่านว่าอะไร อ่านมั่วๆ ตรงนี้นะครับมีชาวนานะครับ วี ไอ พี ด้วย ไม่ใช่ชาวนาคนที่หลงมาที่นี่เขาโดนมีดปัก เฮ้ย yo what's up เพื่อน นายนายนายเราขอ add นาย ไม่ เอฟ ซี ผมไม่ add ผม add เพื่อนอะไรที่แปลกหน้าไป add ไปตามนั้นอ่ะ เอฟ ซี จะ add ก็ add ได้นะ add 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 เออ add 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 ก็ได้ นู่นไงเช่นนั้นไงสิ่งที่ผมจะมา ผมเจอแล้วในที่สุดผมก็เจอแล้วเพื่อนเบคอนมาเร็ว มาเนี่ยมาเนี่ย เราเจอ อันนี้ camping โอเค นายนายนายอย่าสนใจ camping เพื่อน โอ้ เจ๊ อ้าเฮ้ยเจ้าเขาตกใจ โอ้ my god เพื่อนนายอย่าเดินไปชนมันเลยนะตายอ่ะ ไม่อันนี้เราเตือนแล้วนะเว้ยแต่นายก็ตายอ่ะแล้วก็ต้องเดินมาใหม่ นายลองชนดินายลองชนดิ นายนายขึ้นไม่ได้นายนายดูนายขึ้นเนี่ย <laughs> นายขึ้นผิดฝั่งอ่ะ เฮ้ยเราลองชนดู เชื่ออ๋อจริงๆมันก็น่าตกใจนะ ใช้ได้เลยทุกคน เห็นว่าหล่ะที่ผมบอกอะว่าไม่ให้ชนอะ อย่าเชื่อมอย่าอย่าเชื่อใจใครเลย บันทึกเรา ไม่อะผมไม่เชื่อใจใครง่ายๆอยู่แล้วไปดีกว่าสำรวจต่อสำรวจต่อ อะไรไม่รู้ Brookhaven ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ไม่รู้ Brookhaven บลา นี่คือรูปหน้าผีนะครับอันนี้คือเป็นหัวเจสัน หัวเฟดดี้หัวหัวจากเกมเฟดดี้ เฟดดี้ฟาสแบร์ โอเคผมยังไม่สนใจอะไรมันมาก เพราะมันชิด มันชิดชีสกันเลย พิเศษไก่ โดนัท กาแฟ สติ๊ก วาฟเฟิล ช็อกโกแลตร้อนชา ซาหรือว่าชากันแน่นี่ ทำไมนายกลัวอะไรอ่ะเบคอนนายโดนอะไรมา เจ็ด เจ็ด แปดเอ้ยนี่ไงแปดนี่ไง ห้า สาม สอง ไม่ได้ เอาดีเมื่อกี้ผมอุตส่าห์แก้รหัสแล้วนะ ขึ้นจะทิ้งผมแบบนี้ไม่ได้เออโทษครับ โอเคทุกคน เปิดเปิดเปิด เปิดแล้วนะ ไม่ก็เปิดไม่ได้ โอเคไม่มีอะไรน่าตกใจทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นแค่เบคอนตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะเดินไปดูด้านหลังบ้านกันดีกว่า ที่สนามบินน่ะมีอยู่ตัวหนึ่งด้วยนั่นน่ะตัวใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ มันจะมันจะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะนะ จะเป็นไมเคิลแจ็คสันเว้ยตรงนั้นน่ะ ฝั่งตรงฝั่งในนั้นน่ะทุกคนเอ้ย ลิ้นผมพันหมดแล้ว โอเค นั่นน่ะไมเคิลแจ็คสันนั่นน่ะ ไอ้ตัวนี้น่ากลัว เนี่ย โดนไปทีเดียวก็ตายแล้วแต่ปกติมันจะมีเสียงกรี๊ดดังๆอ่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วมันเอาออกไปแล้วเสียงกรี๊ดดังๆอ่ะ อ๋อไม่อยู่ที่นึงผมลืมสังเกต นี่อะไรช้อปปิ้ง ไม่ไม่ไม่ผมลืมสังเกตเลยอ้าวมันขึ้นไม่ได้เหรอ อ้าวชิปแล้ว ขึ้นไงอ่ะ เอาเมื่อกี้ใครวิ่งไปอ่ะผมเห็นเพื่อนวิ่งไปอ่ะ เราเดินเขาดูแน่เลย ตกใจเพื่อน เฮ้ยมันอยู่ด้านล่าง เราไม่ลงไปเราได้ยินเสียงวิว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 แบบเนี้ย ใครจะกล้าลงอ่ะใครจะลงก็ลงเลยเสียงมันดัง ผมจะไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้หรอกนะ ปั๊มน้ำมัน เฮ้ยนี่ไงรถเฟอร์รารี่เติม เนี่ยมันเป็นสีดำเนี่ย พิซซ่าพิซซ่ามายะเก้า เออแต่ผมชอบรถเขานะเว้ยรถเท่นะเว้ยเนี่ยคันเนี้ยอยากได้เลยผมก๊อกนิ้วก่อน เออก๊อกนิ้วได้เลยได้รถเลย ป้าอะไรก๊อกนิ้วได้รถเออตายแล้วใครมันคิดวะเนี่ย ยินดีต้อนรับเลย ผมอ่านอ่านมั่วซั่วเลยผมอ่านมั่วซั่วตัวเหลงเนี่ย ถนนบูฮาเว่น หาเว่นมันอ่านว่าหาเว่นไม่ใช่บุ๊กเฮเว่น บุ๊กฮาเว่นมันเป็น โชค ชุมชน อุ้ย โอกใครใครเขียนว่าเนี่ยโอกเนี่ย มันอ่านได้ว่าโอกจริงๆนะทุกคน ผมเห็นซอมบี้นั่งอยู่ตรงนี้ เออ my god เออ เออกวนมันไปกวนมัน นั่งเป็นเพื่อนซอมบี้ มีเหยียบซอมบี้อีอีอี นั่งเป็นเพื่อนซอมบี้ดีกว่า สวัสดีสวัสดี สวัสดี ไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วสวัสดีแค่นี้แหละ ว่าคงไม่มีอะไรมาก โอเค นี่อะไรอ่ะ บ้านแม่มดนะครับเว้ยสวัสดีติดด้านบน บ้านแม่มดมีกิ่งไม้แห้งด้วย โอ้ my god ไม่เราลองเดินเข้าไปดู เปิด อันนี้ที่อบของนะ ตรงนี้เหมือนบ้านคุณยายแกนี่เลยทุกคน แกนี่ โอ้ยกูไม่อยู่ในบ้านนี้แล้วกูไปแล้วมันมีอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นวิญญาณโอ้ยกลัวไม่ได้ โอ้โอ้ เดี๋ยวไปสเมตุกะมาตึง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  เชื่อผมเกือบตายแล้ว เมื่อกี้ผมเจอวิญญาณอยู่ในบ้านอะไรอะ ปลาแลน ปลาแรดหรือปลาแลนไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเอ้ย อ่านแล้วผมไม่รู้เรื่องอะรู้ดูแต่ละอันในเกมมันเขียนดิ โคมไฟที่มีเด็กติดอยู่ คือมีตุ๊กตาอะไรไม่รู้อะดูดิ ไอ้โคมไฟ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมโคมไฟมีรูปหน้าอะไรอะ หน้ายิ้มยิ้มแบบนั้นอะมันออกมาจากโคมไฟ เออ อันนี้อะไร เปิดประตูเออเปิดประตูดีกว่า แล้วไม่มี คีย์การ์ด มันจะมีอะไรที่น่ากลัวกับมันมากกว่านี้เราไปตามหาคีย์การ์ดกันเถอะ เฮ้ยอะไรแสงม่วงๆอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าผมต้องหาคีย์การ์ดให้เจอแล้ว แล้วคือมึงจะสร้างรูพวกนี้ว่าทำเพื่ออะไร รูเนี่ย สร้างมันไปทำเพื่ออะไร รูมันช่วยอะไรได้ คันมือว่ะ เราสามารถคลายเครียดกับรูนี้ได้ โอ้ my god ไปไปไป เราอ่านดีกว่านะว่ามันอ่านว่าอะไรอีกบ้างอ่ะเพราะเราเบื่อเนี่ยว่าอะไรอ่ะ ป้าย ป้ายมงกุฎอือเหมือนใน Brookhaven เลย เหมือนใน Brookhaven Brookhaven ก็ Brookhaven ผมชอบเรียกว่า Brookhaven มากกว่าไม่ใช่เรียกว่า Brookhaven ผมเรียก Brookhaven ก็ได้ โอเคนั่นแหละบุ๊กบุ๊ก Brookhaven ผม ก็อยู่ใน Brookhaven Brookhaven ปลอม เฮ้ยผมติดคำว่า Brookhaven ไปแล้วอ่ะทุกคน เรียกเรียกแม่งมาเถอะ Brookhaven Brookhaven อะไร อ๋อโอเคผมลืมพาไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงเนี้ยมันเคยมีคนมาตายตรงนี้เตืองแล้วเขาตายไปเลยเขา เชียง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  โอเคเขาก็ตายเลยเอ้ยอันนี้เป็นถนนสามแยก ไม่ใช่สี่แยก สี่แยกไฟแดง แมลงตะแคง อันเนี้ยคำพูดที่เพื่อนผมมันพูดออกมา เฮ้ย ถนนสี่แยก แมลงแดงแดง ไม่เคยได้แนง ตืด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 เออเพื่อน โย่ นายนายไปไหนอ่ะ เราจะเราจะไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าเพราะว่าฝั่งนู้นผมไม่ได้เดินไปดูนานแล้ว เดินไปดูแม่งเลยโอ้ทำไมน้ำมันเป็นสีแบบเนี้ย เฮ้ยน้ำเป็นสีแดง เฮ้ยน้ำเลือด โอ้ my god โอ้ my โอ้ my โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นที่ต่อมาที่ผมจะมา แต่ตรงเนี้ยทุกคนห้ามโดนนะเลยเพราะแม่งยากนะเลย กว่าผมจะทำได้แต่ละทีอะตรงเนี้ยอันตราย โอ้โหเสียงโคตรดัง ผมบอก ผมบอกได้แค่นั้นแหละว่าทุกคนห้ามโดน เสียงมันดังจังว่าใครมันไปโดนซีกหรือว่าอายวะเนี่ย อันนี้อันนี้ห้องนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าห้องมันว่างเปล่า จอน เฮ้ยตุ๊กตาในนี่เหรอ นี่ไงตุ๊กตานี่อีกแหละผมเจอมันอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงเจอมันทุกรอบเลย อ๋อนี่ไงการ์ดไง ใช่ นี่ไงปึกเงินผมเอาปึกเงินนี่แหละให้หมดเลย โอ้โหดำหมดเลย ผมทำไงดี รูปรูปหมา เออทุกคนผมดูก่อน ทำไมมันเพิ่งหามาได้แค่นี้วะ โอ้เวลาที่ผมกำหนดไว้ทำไมมันเกินแล้วยะ ไม่มีอะไรให้พ่อมสำรวจแล้ว โอ้ ผมไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้ มันเป็นเสียงวิววิววิวเหมือนเหมือน ยู เอฟ โอ อ่ะ เนี่ยเขาจะสร้างกันอยู่ทำเพื่ออะไรมันคือบ้านคนไงเนี่ย ไปไป เสียงมันเหมือนแมลงเนี่ยเสียงมันดังวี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  เอาดีๆนะเสียงเหมือนแมลงจริง เดี๋ยวผมจะเดินของผมต่อ นี่ไง ผมเจอแล้วผมได้ทำสำรวจตรงนี้เลย เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้นี่ไงว่าแล้วทำไม ไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นมันคือน้ำเลือด เสียงมาจากต้นไม้ ว้ายตอนนี้นะครับผมหลงทางนะครับ ไฟฉายก็มีถ่านอยู่แค่ก้อนเดียวด้วยนะครับทำไงดี เดินต่อได้เดินต่อไปนะครับ โอ้ใครไม่รู้อยู่กลางถนนเนี่ยมึงมาไง เสียงมันเด็ก มึงมาไงไอ้ดำ โอ้ยทำไมทางตัน โอ้ทางตันโอ้ โอ้ผมตายเลย คือทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจบไว้แค่นี้นะผมไม่ไหวแล้วปวดมือ ไปนอนพักดีกว่าทุกคน โดนไฟฉายกูแน่ จ้าจบ